สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ สิ้นหลวงปู่เอี่ยม วัดอรุณ สิ้นหลวงปู่เอี่ยม วัดอรุณ เจ้าตำรับ หนังสือ มนต์พิธี มรณภาพสิริอายุ แปดสิบเก้า ปี ศิษยานุศิษย์ อาลัย น้อมส่ง หลวงปู่เอี่ยม วัดอรุณ เจ้าตำรับ หนังสือมนต์พิธี มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเก้า ศิษยานุศิษย์ น้อมส่ง หลวงปู่เอี่ยม วัดอรุณ เจ้าตำรับหนังสือมนต์พิธี หนังสือสวดมนต์ปกเหลือง ที่ชาวพุทธคุ้นเคย มรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเก้า โดยเพจ ข่าวสารงานพระพุทธศาสนา โพสต์ข้อความระบุว่า น้อมถวายความอาลัย พระเดชพระคุณ พระราชวัตร รังสี เอี่ยม สิริวัณโณ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร เจ้าตำรับผู้เรียบเรียงหนังสือ มนต์พิธี เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา แปด มิถุนายน คณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลกรุงเทพ แจ้งว่า หลวงปู่ พระราชวชรรังสี เอี่ยม สิริวัณโณ ได้หยุดหายใจ และทรุดลงตามลำดับ กระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสิบห้านาที ไม่ตอบสนองอาการ และมรณภาพด้วยอาการสงบ สิริอายุ แปดสิบเก้า ปี พรรษา หกสิบเก้า โดยมีศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมาก ประวัติ พระราชวชรรังสี มีนามเดิมว่า เอี่ยม สุภราช เกิดเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งกันยายน พศสองสี่เจ็ดหก เกิดที่บ้านพังตุ หมู่หนึ่ง ตำบลพังตุ อำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี บิดาชื่อ นายกุย สุภราช มารดาชื่อ นางแค้ว สุภราช วงเล็บ ศรีสุข อาชีพทำนาข้าว บรรพชาเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม พศสองสี่เก้าสาม ยายได้พามาบวชแก้บน ที่วัดสานวราราม วงเล็บ ดอนตาเพชร อำเภอพนมทวน และยายได้ฝากไว้กับหลวงพ่อทรง พระอุปัชฌาย์ เจ้าวาด และเจ้าคณะตำบล พนมทวน ในความอุปถัมภ์ของครอบครัว นายเปลี่ยน นางละเอียด สืบนาค บ้านใกล้วัด ครบ สิบสี่ วันแล้ว ไม่ขอสึก ขออยู่ต่อ อุปสมบทเมื่อวันศุกร์ที่หนึ่งพฤษภาคม พศสองสี่เก้าหก ที่วัดเบญพาด วงเล็บ ใกล้ญาติพังตุ อำเภอพนมทวน โดยมีพระประหลัดสงฆ์วัดสารวนาราม เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการเพิ่ม วัดดอนงิ้ว เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอาจารย์เหลือ วัดสาวนาราม เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ตำแหน่งฝ่ายปกครอง พศสองห้าหนึ่งหนึ่ง เลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี พศสองห้าสองศูนย์ เป็นเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดชลบุรี พศสองห้าสองแปด เป็นผู้ช่วยเจ้าวาดวัดอรุณ ราชวราราม ราชวรมหาวิหาร พศสองห้าสองเก้า เป็นรักษาการแทนเจ้าวาดวัดประดู่ในทรงธรรม สมณศักดิ์ ห้าธันวา พศสองห้าสามสี่ เป็นพระครูสัญญบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นโทที่พระครูอรุณธรรมรังสี ห้าธันวาคม พศสองห้าสี่เก้า เป็นพระครูสัญญบัตรผู้ช่วยเจ้าวาดพระอารามหลวงชั้นเอกในราชทินนามเดิม ยี่สิบ มิถุนายน สองห้าหกสี่ เป็นพระราชาคณะชั้นราชที่พระราชวัชรรังสี พุทธมนต์พิธี ธุราธร มหาคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ